รับกันใหม่
นี่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เราจะต้องมาช่วยกัน
ครับผม
ผลักดันและส่งเสริม
ครับ
วันนี้นะครับกลุ่มส่งเสริมสถานศึกษาเอกชนนะครับโดยการนำของท่านอาจารย์กิจจาจงประเสริฐผู้อำนวยการนะครับและพร้อมคณะก็ลงพื้นที่กันทุกวันเลย
ทุกวันนะโครงการเราออกติดตามทั้งหมด31แห่ง
นะฮะ ครับ
จะสิ้นสุดกันวันที่4สิงหา
เอาใจใส่
นะฮะก็ค่อนข้าง ครับมันเป็นหน้าที่ครับท่านครับต้องช่วยกันดูแล
ครับ ช่วยกัน
นะฮะ เมื่อภาครัฐให้งบประมาณมาแล้วเราคงต้องใช้เม็ดเงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ
นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้มาจับผิดกันเพียงแต่ว่าเรามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดให้สมบูรณ์ครับ
ครับ ครับ อยากจะบอกย้ำเลยนะครับว่าการศึกษาไทยไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง การศึกษาไทยเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆคน
ทุกคน
นะฮะวันนี้เราจะเติบโตก้าวไปข้างหน้าอย่างภาคภูมิด้วยการเป็นผู้นำในหลายๆด้าน
ครับ ครับผม
ต้องเพิ่มศักยภาพกัน
ครับ
นะฮะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์กิจจาจงประเสริฐครับผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสถานศึกษาเอกชนนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต1ครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยในรายละเอียดดีๆแบบนี้ผ่านรายการกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้คือสิ่งดีๆที่ภูมิใจนำเสนอผ่านรายการลพบุรีโซนนะครับยังมีเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจอีกมากมายที่จะภูมิใจนำเสนอผ่านรายการเขย่งก้าวกระโดดในวันพรุ่งนี้ไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดนะครับติดตามรับชมกันได้ในเวลาเดียวกันนี้ทางเคเบิลทีวีลพบุรีแห่งนี้นะครับซึ่งผลิตโดยบริษัท DJ Advertising and Product จำกัดผู้นำแห่งสื่อสารมวลชนทุกช่องทางครับเราสามารถที่จะติดต่อแล้วก็สามารถที่จะรับทราบข้อมูลต่างๆหลายประเด็นครับหนังสือพิมพ์วานอนนิวส์หนังสือพิมพ์สีสีพิมพ์มากที่สุดในลพบุรีแจกครับเป็นรายปักเร็ววันนี้จะออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ทราบในพาดหัวข้อข่าวหลักต่างๆมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างพาดหัวข้อข่าวหลักและในคอลัมน์ก็จะมีผู้เขียนผู้เชี่ยวชาญในแขนงต่างๆมากมายทีเดียวครับหนังสือพิมพ์วานอนนิวส์ครับและยังมีเรดิโอครับฟังเพลงเพราะๆแต่6โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนโดยประมาณครับบทเพลงเพราะๆพร้อมกับนักจัดรายการอย่างคับคั่งครับออนไลน์กันทั่วทิศก้าวไกลไปทั่วโลกผ่านทางเว็บไซต์ www.lopburiwanon.com ครับอ่านหนังสือพิมพ์ในเว็บไซต์ก็ได้ชมรายการตรงนี้ย้อนหลังก็ได้ครับเว็บไซต์ www.lopburiwanon.com ผลิตโดยบริษัท DJ Advertising and Product จำกัดนะครับและเร็ววันนี้บริษัทแห่งนี้ก็จะร่วมกับทางชมรมเคเบิลทีวีลพบุรีมีช่องใหม่ล่าสุดเพื่อคนลพบุรีนะครับช่องวานอน Channel ก็ติดตามรับชมกันมีรายการต่างๆมากมายอย่างคับคั่งเพื่อคนลพบุรีอย่างแท้จริงนะครับมีใครทำรายการกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกกล่าวกันในเร็ววันนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนคนลพบุรีมากที่สุดนะฮะก็ติดตามรับชมกันมิติใหม่ของคนลพบุรีผ่านทางเคเบิลทีวีลพบุรีแห่งนี้ผลิตโดยบริษัท DJ Advertising and Product จำกัดวานอน Channel นะครับหมดเวลาแล้วครับวันนี้ผมสิงหลเหล็กเข็มคุณวิโรจน์รัตนวิภาหะและทีมงานบริษัท DJ Advertising and Product จำกัดลาคุณผู้ชมไปก่อนเวลาเพียงเท่านี้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆผมน้องๆลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ